ปัญหาของผิวบริเวณรอบดวงตา มีหลักๆด้วยกันสามประการ คือ ริ้วรอยตีนกา ถุงใต้ตา และรอยดำคล้ำใต้ดวงตา
ปัญหารอบดวงตาของเราอ่ะที่มันทำงานได้ยากเนื่องจากมันไม่ค่อยมีต่อมรูขุมขน ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยไอ้ที่มันห้อยคล้อยเนี่ยหรือไขมันที่มันเป็นถุงย้อยๆหรือสีดำคล้ำเนี่ยมันก็คือการที่กระเปาะหลอดเลือดของเราเนี่ยมันอ่อนแอ เลือดมันรั่วตลอดเวลาและเลือดมันไหลย้อยตลอดเวลามันก็เลยเป็นถุง
Eye Cell ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนประกอบสำคัญคือ Fraxinus Excelsior วิตามิน บี สาม และออร์แกนิกซิลิคอน สามารถช่วยดูแลปัญหาของผิวบริเวณรอบดวงตา ที่มีความบอบบาง และต้องการการดูแลเป็นพิเศษได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังช่วยขจัดริ้วรอยความเหนื่อยล้า ลดรอยคล้ำของถุงใต้ตา ทำให้ผิวบริเวณรอบดวงตามีความชุ่มชื้น สดใส มีประกายเปล่งปลั่ง มีชีวิตชีวา
Eye Cell ถูกออกแบบมาเพื่อการที่ทำให้หลอดเลือดรอบดวงตาเนี่ยแข็งแรง ไม่รั่ว ไม่ไหล และไม่ค้างค้างอยู่รอบดวงตาของเรา ปัญหาของการห้อยคล้อยและถุงดำคล้ำและริ้วรอยเนี่ยก็จะหมดไป
ขั้นตอนการบำรุงผิวด้วย Eye Cell บีบ Eye Cell ปริมาณเล็กน้อย แล้วลูบไล้เบาๆ ตั้งแต่บริเวณหัวตาไล่ไปจนถึงหางตา
สุขภาพผิวรอบดวงตาที่ดี ต้องไม่มีถุงอย่างนี้ค่ะ ต้องไม่มีริ้วรอยสำคัญที่สุดคือต้องไม่มีรอยดำคล้ำ มันก็จะเห็นถึงสุขภาพที่สมบูรณ์จากข้างในสู่ภายนอก มันก็บ่งบอกที่ที่แรกของเราก็คือดวงตาของเราค่ะ อายุมากๆแล้ว รอยริ้วก็ต้องมีบ้างนะคะ แต่เราก็สามารถชะลอให้มันมาช้าหน่อย ให้เราไม่แก่ก่อนวัยได้ค่ะ